ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่สอง เดือนที่เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง ความรัก ความชอบธรรมของพระเจ้าที่สำแดงออก และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม หนึ่ง ยอห์นบทที่สี่ ข้อที่แปดถึงเก้า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เรา โดยข้อนี้ คือพระเจ้าทรงให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร พี่น้องคะ เมื่อเราพูดถึงความรักของพระเจ้า แท้จริงแล้วเป็นการแสดงให้เห็นถึงความชอบธรรมของพระเจ้า ความรักของพระเจ้าคือความชอบธรรมของพระเจ้าที่สำแดงออก ทำไมพระเจ้าถึงรัก นั่นเป็นเพราะความชอบธรรมของพระองค์ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรากล่าวว่า พระเจ้าทรงเป็นความรัก พระองค์ทรงเป็นความรัก เพราะว่าการรักคือสิ่งที่ชอบธรรม พี่น้องคะ ถ้าไม่มีวัตถุแห่งความรัก ความรักก็ไม่สามารถสำแดงออกได้ ยิ่งไปกว่านั้น คุณสามารถแสดงความรักต่อสิ่งมีชีวิต ที่สามารถรับและตอบแทนความรักได้เท่านั้น ดังนั้น ความชอบธรรมของพระเจ้า ทำให้ธรรมชาติของความรัก ออกมาจากพระองค์ และแสดงออกมาจากพระองค์ ความรักที่ไม่แสดงออกไม่ใช่ความรัก ไม่ว่าความชอบธรรมของพระเจ้าจะปรากฏที่ใด ก็จะมีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้า ดังนั้น เมื่อคุณเห็นพี่น้องชายหรือหญิงที่ไม่ได้กำลังเดินในความรัก นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่เข้าใจความชอบธรรมของพระเจ้า และเนื่องจากพวกเขาไม่เข้าใจมัน พวกเขาจึงไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในนั้น ปัญหาของพวกเขาเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ของพวกเขากับพระเจ้า ไม่ใช่แม้แต่กับบุคคลหรือผู้คนที่พวกเขามีปัญหาด้วย ยิ่งคุณรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้ามากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเข้าใจความชอบธรรมของพระองค์มากขึ้นเท่านั้น และความรักของพระองค์ก็ยิ่งสะท้อนกลับมาที่คุณ และจากคุณมากขึ้นเท่านั้น จงระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ นั่นคือในพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ทรงทำให้คุณเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้า คุณเป็นการสำแดงออกถึงความชอบธรรมของพระองค์ ถ้านั่นเป็นความจริง คุณจะไม่สามารถเดินในความรักได้อย่างไร พี่น้องคะ พระเจ้าเป็นความรัก กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ นั่นคือบุคคลที่พระองค์ทรงเป็น นั่นคือธรรมชาติของพระองค์ ความชอบธรรมก็เช่นเดียวกัน พระเจ้าทรงชอบธรรม นั่นคือธรรมชาติของพระองค์ ดังนั้น เมื่อเราสอนผู้คนเกี่ยวกับการเดินในความรัก นั่นคือคำสอนสำหรับทารกในพระคริสต์จริงๆ คุณยังไม่เติบโตเต็มที่ในพระคริสต์ จนกว่าคุณจะกำลังเดินในความรักจริงๆ และคุณจะไม่เดินในความรัก จนกว่าคุณจะเข้าใจ และดำเนินชีวิตในความชอบธรรมของพระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงนำข้าพระองค์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ในทางแห่งความรัก ความชอบธรรม และความบริสุทธิ์ที่แท้จริง องค์พระผู้เป็นเจ้า ยิ่งข้าพระองค์รู้จักพระองค์มากเท่าใด ข้าพระองค์ก็ยิ่งเข้าใจ และแสวงหาการสถาปนาของความชอบธรรมของพระองค์ในแผ่นดินโลก และในหัวใจของมนุษย์มากขึ้นเท่านั้น ขอบพระคุณสำหรับความรักของพระองค์ ที่เปิดเผยในและผ่านทางข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ยิ่งคุณรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้ามากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเข้าใจความชอบธรรมของพระองค์มากขึ้นเท่านั้นค่ะ และความรักของพระองค์ก็ยิ่งสะท้อนกลับมาที่คุณ และจากคุณมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นจงระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ นั่นคือในพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ทรงทำให้คุณเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้า และคุณเป็นการสำแดงออกถึงความชอบธรรมของพระองค์ค่ะ และนั่นเป็นความจริง และคุณจะไม่สามารถเดินในความรักของพระองค์ได้อย่างไรล่ะคะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์